กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงคนหนึ่งชื่อมินตรา นางเป็นสาวใช้ในบ้านเศรษฐี มินตราเป็นผู้หญิงสวย ทำให้ลูกสาวเศรษฐีชื่อสุภัตตาอดอิจฉาไม่ได้ นางจึงโดนลูกสาวเศรษฐีทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง หรือไม่ก็ให้นางทำงานหนักจนไม่ได้หลับนอน ทำให้ร่างของนางผอมแห้ง ผู้คนต่างรังเกียจหาว่านางเป็นโรคร้าย มีอยู่วันหนึ่ง นางสุภัตตาอยากไปเล่นน้ำที่กลางป่า จึงได้ขออนุญาตบิดาเศรษฐี บิดาเศรษฐีก็ได้สั่งให้ข้าทาสบริวารรับใช้ไปดูแลลูกสาวของตน ซึ่งก็มีนางมินตราไปด้วย นางทำหน้าที่ดูแลอยู่ห่างๆ เพราะกลัวว่าธิดาเศรษฐีจะกลั่นแกล้งนางอีก เมื่อไปถึงน้ำตกใหญ่ ธิดาเศรษฐีก็เล่นน้ำกับพวกนางรับใช้อย่างสนุกสนาน พอถึงตอนเย็นนางก็นึกสนุกอยากแกล้งนางมินตรา จึงหาเหตุ ธิดาเศรษฐีก็ได้ให้นางมินตราออกไปหาไข่เต่าให้นางกิน พร้อมกับขู่ว่า ถ้าเจ้าหาไข่เต่าไม่ได้ก่อนถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็ ข้าจะโกนผมเจ้าให้โล้น เย็นวันนั้นนางมินตราก็ได้เดินออกไปหาไข่เต่า นางได้ลัดเลาะตามริมน้ำ พยายามหาจนร่างกายเหนื่อยล้า เพราะเดินทางมาทั้งคืน แต่ก็ยังหาไม่ได้ นางก็ได้ตัดพ้อในโชคชะตาชีวิตของนางที่ไม่เหมือนคนอื่น เกิดมาจนแล้วยังโดนกลั่นแกล้งสารพัด นางคิดในใจว่าอยากจะกระโดดหน้าผาให้ตาย เรื่องจะได้จบๆ เพราะกลับไปพวกนั้นก็จะโกนหัวนาง ทำให้นางต้องอับอายไปตลอดชีวิต ว่าแล้วนางก็ยืนอยู่ที่ริมหน้าผา ขณะที่ร่างของนางจะตกถึงพื้นนั้น ก็ได้มีชายมีปีกคนหนึ่ง อุ้มนางเอาไว้ ทำให้นางไม่ตาย ชายหนุ่มอุ้มนางไปส่งถึงพื้นดิน นางก็ร้องไห้ ชายหนุ่มจึงได้ถามไปว่า แม่หญิงเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงคิดฆ่าตัวตายด้วย นางมินตราก็ได้เล่าเรื่องให้ชายหนุ่มฟัง ชายหนุ่มเห็นใจจึงบอกไปว่า เรื่องนั้นข้าพอจะช่วยเจ้าได้ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน นางมินตราไม่สนใจข้อแลกเปลี่ยน คิดว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตตนดีขึ้น นางจึงตอบไปว่า ตกลง ข้ายินดีจะทำทุกอย่าง เพราะชีวิตของข้าตอนนี้ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น ถ้าท่านช่วยให้ชีวิตข้าดีขึ้น อะไรข้าก็ยินดีทั้งนั้น ขอเพียงบอกข้ามาเถอะ พูดจบชายหนุ่มก็เอามือไปแตะที่ท้องนางมินตราและบอกไปว่า ข้าฝากเจ้าดูแลเด็กคนนี้ให้ดี จากนั้นผู้ชายบินได้ก็ได้มอบไข่เต่าที่เสกขึ้นมาให้นาง มินตราดีใจมาก หลังจากนั้นก็รีบนำไข่เต่าเอาไปให้ธิดาเศรษฐี นางเดินทางมาถึงที่พักก็ถึงรุ่งเช้าพอดี คุณหนูเจ้าคะ ดิฉันนำไข่เต่ามาให้คุณหนูแล้วเจ้าค่ะ นางสุภัตตาเห็นว่านางมินตาเอาไข่เต่ามาให้ทันเวลาก็ไม่พอใจ คิดจะกลั่นแกล้งนางต่อจึงพูดขึ้นว่า ถือว่าเจ้าเก่งมากที่หาไข่เต่ามาให้ข้าได้ทันเวลา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ทำโทษเจ้า เพราะข้าอยากกินไข่เต่าที่สุกแล้วต่างหากล่ะ ว่าแล้วนางก็ให้ข้ารับใช้คนอื่น เอากรรไกรมาตัดผมนางมินตรา คุณหนูได้โปรดอย่าทำร้ายข้าเลยนะเจ้าคะ ไข่เต่าข้าก็หายท่านแล้ว ธิดาเศรษฐีไม่สนใจ ยิ่งเห็นนางร้องไห้ก็ยิ่งมีความสุข เมื่อคนรับใช้ตัดผมนางมินตรา ยิ่งตัดผมนางก็ยิ่งยาวและยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิม ตัดมากเท่าใด ผมก็ยิ่งยาวและสวยขึ้นมากเท่านั้น ทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ ต่างตกตะลึงในความอัศจรรย์ของนางมินตรา เมื่อทำอะไรนางไม่ได้ ธิดาเศรษฐีก็ยิ่งคับแค้นใจยิ่งนัก ยิ่งเห็นนางสวยขึ้นก็ยิ่งร้อนรน ส่วนนางมินตราก็รู้สึกได้ว่า คงเป็นเพราะชายมีปีกผู้นั้นได้ช่วยเอาไว้ หลายวันผ่านไปนับวันความสวยของนางมินตราก็ยิ่งปรากฏ ข้าทาสบริวารก็ได้เล่าต่อๆกัน จนไปถึงคนข้างนอก นางมินตรานับวันยิ่งสวยขึ้น ข้าว่าสวยที่สุดในเมืองเลยล่ะ เสียงเล่าลือความงามของนางมินตรา ยิ่งทำให้ธิดาเศรษฐีไม่พอใจหนักเข้าไปอีก เพราะที่ผ่านมานางคือคนสวยที่สุด แต่ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นนางมินตราไปซะแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้ใครสวยกว่าข้าทั้งนั้น เห็นทีว่าข้าจะต้องจัดการนางมินตราซะแล้ว ว่าแล้วนางสุภัตตาธิดาเศรษฐีก็ได้สั่งมินตราเข้าพบ และบอกให้นางไปทำธุระให้ เจ้าจงไปซื้อผ้าเนื้อดีที่ต่างเมืองมาให้ข้าในวันพรุ่งนี้ คุณหนูเจ้าคะ ต่างเมืองต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบกว่าวันกว่าจะเดินทางไปถึง ข้าเกรงว่าคงจะไม่ทัน ต่อให้ควบม้าเร็วไปยังไงก็ไม่ทันอยู่ดี ถ้าเจ้าหาผ้าเนื้อดีมาให้ข้าไม่ทันเวลา ข้าจะเฆี่ยนเจ้าจนตาย เพราะข้าต้องไปออกงานใหญ่ที่วังหลวง เมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว นางมินตาก็รีบกลับมาที่ห้องพัก เก็บข้าวเก็บของเดินทางไปยังต่างเมือง ระหว่างทางนางก็ได้ตัดพ้อถึงโชคชะตาที่นางได้รับ คราวนี้ข้าจะทำเช่นไร จะหาผ้าเนื้อดีมาได้อย่างไร ระยะทางก็ตั้งไกล นางเดินทางไปเรื่อยๆ ระหว่างทางที่อยู่ในป่านั้น นางก็ได้เจอกับพ่อค้าคนหนึ่ง เดินเข้ามาถามนางว่า แม่หญิง ท่านต้องการซื้อผ้าเนื้อดีจากข้าหรือไม่ ผ้าเนื้อดีชนิดนี้นำมาจากต่างเมือง เป็นผ้าที่เนื้อดีที่สุดของร้านนี้เลยนะ นางมินตราดีใจที่ได้ผ้าเนื้อดี และสีผ้าตามที่ธิดาเศรษฐีได้บอกไว้ พอถึงรุ่งเช้าก็รีบนำผ้ามาให้ธิดาเศรษฐี นางสุภัตตายิ่งเจ็บใจเข้าไปอีกที่ทำอะไรนางไม่ได้เลย แม้จะใช้นางตลอดทั้งวันไม่ให้พัก ไปตักน้ำจากที่ไกลๆ นางก็ทำได้หมดไม่เหนื่อย นางสุภัตตาจึงคิดวางแผนใหม่ โดยการฆ่านางมินตราให้ตาย วันต่อมาธิดาเศรษฐีก็ได้พูดกับนางมินตราว่า เจ้าจงนำข้อความนี้ไปให้ช่างทาสี นางมินตราก็ได้ทำตามที่ธิดาเศรษฐีได้บอกไว้ โดยไม่รู้ว่าข้อความในกระดาษเขียนมาเพื่อฆ่านางให้ตาย เมื่อไปถึงบ้านช่างทาสี เขาก็ได้อ่านข้อความในกระดาษ ด้วยบุญของเด็กน้อยที่อยู่ในท้องของนาง ทำให้ข้อความในกระดาษเปลี่ยนไปคือ จงดูแลนางคนนี้ให้ดี เปรียบเสมือนนายหญิงของเจ้า ช่างทาสีได้อ่านข้อความแล้ว ก็ดูแลนางเป็นอย่างดี หาข้าวปลาอาหารมาให้นางกิน และได้จัดที่นอนให้นางได้พักผ่อน ซึ่งนางมินตราก็แปลกใจ ไม่คิดว่าธิดาเศรษฐีจะทำดีกับตน หลายเดือนผ่านไป นางก็อาศัยอยู่ที่บ้านช่างทาสี ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น ไม่มีใครมากลั่นแกล้งนางอีก นางก็ได้คลอดลูกน้อยผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักน่าชัง นางจึงตั้งชื่อให้ว่าสร้อยสุวรรณ นางรักและเอ็นดูเด็กน้อยมาก หลายเดือนผ่านไปเด็กหญิงก็เริ่มมีปีก นางกลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าลูกของนางเป็นตัวประหลาด จึงเลี้ยงเด็กหญิงให้อยู่ในบริเวณบ้านไม่ให้ออกไปไหน หลายปีผ่านไปเด็กหญิงอายุได้เจ็ดขวบ ก็ได้หนีแม่บินออกมาเที่ยวข้างนอก นางมินตราเป็นห่วงลูกมากก็ได้ออกตามหา ณ กลางป่าใหญ่ นางก็ได้เจอกับชายผู้หนึ่งนอนสลบอยู่ ร่างกายเต็มไปด้วยตุ่มและหนอง นางสงสารจึงได้บอกให้ช่างทาสีพาคนไปช่วยชายหนุ่ม เย็นวันนั้นเมื่อสร้อยสุวรรณบุตรสาวกลับมาถึงที่บ้าน นางมินตราก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกฟัง เด็กน้อยได้เห็นสภาพของชายหนุ่มก็บอกแม่ว่า หนูรู้ค่ะว่าจะรักษาเขาอย่างไร ท่านแม่อย่าได้เป็นกังวลเลย ว่าแล้วหนูน้อยก็บินออกไปเอาสมุนไพรมารักษาชายหนุ่ม ไม่กี่วันชายหนุ่มก็หายเป็นปกติดี ชายหนุ่มซาบซึ้งใจกับสองแม่ลูกที่ช่วยไว้ มินตราจึงได้ถามเขาไปว่า พี่ชายมาจากไหนกันเล่า ทำไมร่างกายถึงได้ป่วยหนักขนาดนี้ ชายหนุ่มจึงตอบไปว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ป่วยเป็นโรคนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว ขอบใจนะที่รักษาให้ฉันหายดี ชายหนุ่มดีใจมากจึงได้บอกกับสองแม่ลูกไปว่า ต่อไปภายภาคหน้าถ้าอยากให้ช่วยอะไร ให้ไปเคาะระฆังที่หน้าประตูเมือง มินตราก็พยักหน้า เช้าวันรุ่งขึ้นพอสองแม่ลูกนั้นตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอชายหนุ่มแล้ว ช่างทาสีเดินมาหามินตราแล้วบอกไปว่า นายหญิงดูสิทองกองเต็มบ้านเลย มินตราดีใจคิดว่าชายหนุ่มผู้นั้นคงอยากจะตอบแทน ทองของมินตรามีมากมายนักจนกลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมือง เรื่องราวเศรษฐีอันดับหนึ่งก็ได้ไปถึงหูนางสุภัตตาธิดาเศรษฐีที่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นคนรวยอันดับที่สอง ข้าทาสบริวารต่างพูดกันว่า นางมินตรามีบุญวาสนาดีนอกจากสวยที่สุดแล้ว ตอนนี้ยังเป็นถึงเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองอีก คำพูดเหล่านั้นต่างเสียดแทงใจนางสุภัตตายิ่งนัก ร้อนรุ่มจนทนไม่ไหว จึงได้ให้คนไปตามช่างทาสีมาพบ ไอ้ช่างทาสีอกตัญญูข้าสั่งให้ฆ่านางแต่เองกลับไม่ทำอีกทั้งยังเลี้ยงดูนางเป็นอย่างดีเอ็งลืมบุญคุณที่ครอบครัวข้าช่วยเอ็งไว้แล้วสินะ ช่างทาสีจึงบอกไปว่า หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแล้วล่ะคุณหนู จากนั้นก็ได้เล่าเรื่องให้ธิดาเศรษฐีฟังทั้งหมด เมื่อนางสุภัตตารู้ว่านางมินตามีลูกสาวคนหนึ่งที่มีปีกจึงคิดสร้างข่าวลือทำร้ายนางให้เสียหาย นางได้ให้ช่างทาสีป่าวประกาศว่า นางมินตราเป็นปีศาจร้ายมีลูกสาวที่มีปีกบินได้ เรื่องราวได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทำให้ผู้คนมากมายอยากไปเจอนางมินตากับลูกสาว นางมินตราเห็นเหตุการณ์ไม่ดีจึงได้บอกให้ลูกสาวบินไปเคาะระฆังที่หน้าวังตามที่ชายหนุ่มบอกไว้ ขณะที่หนูน้อยบินไปเคาะระฆังชาวบ้านที่เห็นก็ตามหนูน้อยไปด้วย หนูน้อยสร้อยสุวรรณเคาะระฆังพระราชาก็ออกมา มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นางมินตราก็ได้ทูลไปว่า ช่วยหม่อมฉันกับลูกด้วยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันโดนใส่ความว่าเป็นปีศาจ เรื่องที่หม่อมฉันมีลูกสาวที่มีปีกบินได้ เด็กน้อยก็บินเข้าไปกอดแม่ จากนั้นนางสุภัตตาก็ออกมายืนยันว่า นางมินตราเป็นปีศาจจริงพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมีพยาน คือช่างทาสี ช่างทาสีก็ได้กล่าวความเท็จตามที่นางสุภัตตาได้บอกไว้ เสียงผู้คนโห่ร้องให้จับนางกับลูกไปฆ่า หยุดก่อน มีเสียงหนึ่งพูดขึ้น เสด็จพ่อคดีนี้ขอให้หม่อมฉันเป็นคนตัดสินเองพระเจ้าค่ะ นั่น นั่นพระโอรสนี่ ผู้คนในวังต่างเล่าลือกันว่า พระองค์ประชวรจนสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แต่ทำไมถึง เสียงชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้น นางมินตราได้เห็นหน้าชายผู้นั้น ก็รู้ว่าเป็นคนที่นางได้ช่วยเหลือไว้ พระโอรสกล่าวต่อไปว่า ที่ช่างทาสีกับนางสุภัตตาบอกว่านางเป็นปีศาจร้าย ไหนเจ้าลองเล่าเหตุการณ์มาให้ข้าฟังหน่อย นางฆ่าคนกินคนเป็นอาหาร ข้าอยู่กับนางมาเป็นสิบปีข้ารู้ดีพระเจ้าค่ะ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ตายเล่า เพราะหม่อมฉันมีประโยชน์กับนาง นางสั่งให้หม่อมฉันไปฆ่าคน นางสั่งให้เจ้าไปฆ่าคน แล้วเจ้าฆ่าใครไปบ้าง ช่างทาสีนิ่งและตอบไปว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นใครเดินป่ามาคนเดียวก็ฆ่า ถ้าอย่างนั้นจงบอกที่เกิดเหตุ ช่างทาสีตอบไม่ได้ เพราะกลัวว่าถ้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วจะไม่เป็นความจริง พระโอรสจึงตะคอกและพูดเสียงดังไปว่า ถ้าเจ้าโกหกข้า ข้าจะประหารเจ้าเจ็ดชั่วโคตร ช่างทาสีตกใจและกลัวมาก จึงได้สารภาพความจริงว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องโกหก ที่ทำไปเพราะนางสุภัตตาได้สั่งไว้ นางสุภัตตาได้ยินดังนั้นก็ตกใจเป็นลม พระองค์สั่งให้ทหารจับนางไปขัง และรอตัดสินโทษ จากนั้นพระองค์ก็ได้สรรเสริญคุณความดีของนางมินตรากับลูกสาวว่า นางกับลูกเป็นคนจิตใจดี เคยช่วยเหลือพระองค์ให้หายจากโรคร้าย ต่อมาก็รับนางมินตรามาเป็นมเหสี ส่วนลูกสาวของนางพระองค์ก็ดูแลอย่างดี เหมือนบุตรแท้ๆของตน หลายปีต่อมาสร้อยสุวรรณก็ได้โตเป็นสาว นางอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วบิดาของนางเป็นใคร จึงได้บอกกับมารดาคือนางมินตาว่าตนอยากออกไปตามหาพ่อ ระหว่างทางที่นางสร้อยสุวรรณบินเข้าไปในป่า ก็ได้เจอกับฤาษีตนหนึ่ง นางจึงเข้าไปถาม พระฤาษีโปรดเมตตาข้าด้วยเถิด ข้าอยากรู้ว่าบิดาของข้าคือผู้ใด ฤาษีก็ได้บอกกับนางสร้อยสุวรรณไปว่า บิดาของเจ้าเป็นพญานกที่เขาไกรลาศ ก่อนจากไปพระฤาษีเห็นว่านางเป็นคนมีบุญมาก จึงได้มอบแหวนวิเศษให้ ถ้าผู้ใดสวมแหวนนี้ก็จะมีกำลังมหาศาล เมื่อนางสร้อยสุวรรณบินมาถึงเขาไกรลาศ บิดาของนางจึงบอกไปว่า ลูกรักพ่อขอโทษที่ทำเช่นนี้ เพราะตามกฎของพญานกแล้วจะต้องแต่งงานกับพญานกด้วยกัน แต่แม่ของเจ้าเป็นคนธรรมดา จึงอยู่ร่วมกันไม่ได้ และยังถูกทำโทษขังอยู่ที่คุกมืดที่นี่ พ่อกลัวว่าเจ้าจะเดือดร้อนไปด้วย จึงได้ฝากเจ้าไว้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ท่านพ่อข้าเข้าใจ แล้วข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ลูกผสมคนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาเลย ท่านพ่อข้าได้ยินมาว่า วันพรุ่งนี้จะมีการประลองชิงอาวุธของพระอินทร์ ลูกอยากประลองด้วย เจ้าทำไม่ได้หรอก ศาสตราวุธวิเศษต้องใช้พละกำลังมาก เลือดครึ่งหนึ่งของเจ้าเป็นมนุษย์ไม่ใช่เลือดแท้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย ท่านพ่อจงรอดูเถิด สร้อยสุวรรณยืนยันในคำพูดของตน เมื่อมาถึงวันประลอง พญานกมากมายต่างมาแย่งชิงแข่งขัน แต่ไม่มีผู้ใดสามารถยกอาวุธของพระอินทร์ได้เลย ยกเว้นสร้อยสุวรรณที่ได้อาวุธของพระอินทร์มาครอบครอง นางได้ประกาศบอกกับพญานกทุกตนว่า ถึงแม้ข้าเป็นเลือดผสม ครึ่งคนครึ่งนก แต่ความสามารถของข้าหาได้น้อยกว่าพวกท่านไม่ เรื่องราวความรักระหว่างพ่อกับแม่ข้าไม่มีถูกผิด พวกเจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าไม่ได้อ่อนแอ และยังสามารถครอบครองอาวุธวิเศษได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกพญานกก็ยอมรับและเกรงใจสร้อยสุวรรณ อีกทั้งแต่งตั้งสร้อยสุวรรณให้เป็นราชินีปกครองพญานก และนางก็ได้ช่วยแม่ออกมาจากคุกมืด ทำให้พ่อกับแม่ของนางได้อยู่ด้วยกัน และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา